โอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห เซียนมากเลยนะเนี่ยโอ้ทุกซอกทุกมุมเลยนะ
จับฟันไหนอ่ะ
อืมทุกซอกทุกมุมเลยเนี่ยโอ้โห เก่งว่ะเฮ้ยโอ้โห นั่นแน่ อ่ะ อ่ะ แตกแล้วมั้ง นั่นแน่ อ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โห เก่งว่ะเฮ้ย อ่ะยังไงยังไง ยังไงยังไง นั่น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  นั่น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 
นะครับหรือว่าในแอปไทย
โอ้
นะฮะเดี๋ยวนี้
<laughs>
เทคโนโลยี
ดีไหมดีไหม
แล้วนะครับการ การจราจรโทรศัพท์มือถือก็เริ่มง่ายมากนะครับเพียงแค่เรา ได้รับชื่อนะครับก็มีครับ
ดิฟดิฟเลยดิฟเลย
นะครับสามารถที่จะ ดาวน์โหลด
ไปตรงนู้นเลยเออ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ติดอะไรนะครับก็จะแต่ว่าแต่ว่าต้อง ต้องมีรูปถ่ายบัตรที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออย่างนี้นะครับถึงจะตกลงมาได้จุดขายบัตรมีสองจุดนะฮะจุดขายบัตรมีสองจุดจุดแรกอยู่ที่ตู้อยู่ที่เต็นท์จำหน่ายบัตรอยู่ที่เต็นท์จำหน่ายบัตรอะไรเลยนะฮะจะจะไม่มีส่วนลดอะไรครับเพราะว่ารถโกคาร์ทจะเป็นเครื่องเล่น ควบคุมพิเศษนะครับรถโกคาร์ทก็คือเครื่องเล่นละห้าสิบบาทจะใช้ได้ก็แค่บัตรห้าสิบบาท
ขอบคุณครับ ร้อนไหม
เล่นเดียว พ่อครับครับ
โอ้กินเองด้วยนะใช่ไหมโอ้ ไหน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  กินโชว์คุณย่าก่อน
แต่ว่าเราให้อุ่นๆก่อน
อ๋อต้องเป่านะต้องเป่าไหม คนเดียวเลยครับหมดจานเลยจ้า หมดจานเลยจ้า เลี้ยงไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม เลี้ยงไม่ไหวแล้วมั้ง
ใครหมกกกันก็แพ้
อ๋อ
พี่น้อยจะชอบบอกว่าชอบสวดมนต์ทุกวันมาก
อืม
แล้วนอนหลับฝันดี
พี่น้อยทำไมอ้วนอย่างนี้
เพราะว่ากินพี่น้อยกินเยอะเกินไป
เหรอ
ตั้งแต่ตอนเด็ก ตั้งแต่ตอนที่หนูเล็กนะครับคุณแม่ครับสู้ๆครับ
อย่าอย่าพี่น้อย
คุณแม่ครับดูแล เยอะด้วยนะ เดี๋ยวคุณยายก็เป็นผู้ชนะเอง
โอ้โอ้นี่พูดเองเลยนะเนี่ยโอ้โหสู้ๆเลยนะ
ครับขอเบิกตังค์ห้าร้อย ลูกยี่สิบบอลได้ไหม
อ่าไหนไหนเนี่ยเนี่ยไหนบอลนะโชว์ดิ โอ้ เราซื้อของเล่นปลาดงปลาดุกด้วยนะ โอเคไปเร็ว
ขอให้กันมาทำให้โชว์ให้มา การทำการทำหนูยาเอง ขอข้ามลงมาขอทำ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 ได้
สู้
ตอนนี้เอาไว้ตรงข้าวข้าวไปทำทำมา
ตั้งใจเรียนนะ
โอเค
ตั้งใจเรียนไหมเนี่ย
จะต้อง
ต้องเหรอ แล้วก็เดี๋ยว ตอนเย็นเจอกันโอเคไหม เอามา สู้ สู้ไหม
พ่อครับแล้วเหมือนพ่อของน้องคินเลยนะ
ทำไม
เพราะหนูรักพ่อมาก
อุ้ยรักพ่อ
รักพ่อของหนูเนี่ย
แล้วถามหน่อยว่าคุณพ่อรักหนูไหมเนี่ย
รัก
อุ้ย น่าจะไม่รักอะ
รัก ต้องรักต้องรัก
<laughs> โอเค เรารักกันนะครับ โอเค see you เจอกันตอนเย็นนะครับ
เมื่อก่อนนั่นแหละ
คนดี
ขี้มูกของหนูโคตรเต็มเลยแล้วหนูเอาเอาออกมาตั้งได้เยอะมาก
เออแล้วไงต่อ
จะทิ้งมันเลย
<laughs> โอเค
ทิ้งมันเลย
อ่ะอ่ะรีบไป โอเคนะ เจอกันนะครับ คนเด็กดี
แต่ว่าคุณครูแป้งนั่นแหละเขาจะโทรหาพ่อของหนู
อ่าอ่ะอ่ะ
กับแม่ด้วยกับยายด้วย
อ่ะไปไปโอเคบ๊ายบาย
กับลุงด้วย บ๊ายบาย
ว้าย
พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อคะขอขอดูฟันหนูหน่อย
เดี๋ยวที่ดิเดี๋ยวอ่ะไอหยีฟัน
เขาเลย
เออ เดี๋ยวให้ดู
พ่อครับห้ามไปมักอีกนะเดี๋ยวตำรวจจับนะ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้พ่อโดนตำรวจจับ
ไม่ดีเลยเนาะไม่ได้โดนจับไปรายงานตัว
รายงานตัวครับ รายงานตัวไว้อะไรอ่ะ
ก็เอาไว้ว่าเราอ่ะ จะไม่ทำผิดอีกต่อไปเห็นไหม
แล้วเขาจะให้เรากลับบ้านไหมอ่ะ
ใช่ครับ
คุณตำรวจใจดีมากเลย
ดีไหม บอกพ่ออย่าทำอีกนะ บอกเนี่ยบอกพ่ออย่าทำอีกนะครับ
คุณพ่อครับอย่าทำอีกนะอยากกินเบียร์ด้วย นะ หนูโยนได้ไกลเลย
เอาจริง โอ้อันนี้เรื่อง